วันนี้ก็จะมา reaction นะครับ คนที่มางานจับมือครั้งแรกอาจจะมืดนิดนึงเพราะว่าเราถ่ายในรถ เพราะว่าเราไม่สามารถถ่ายนะตรงในงานได้ เพราะว่ามันอยู่ในห้างด้วย แล้วก็ในงานก็ไม่ได้ให้ถ่ายรูปด้วย
ครับอันนี้พูดตั้งแต่เปิดไอจี
นะครับ เอาตั้งแต่พี่ชวนเลย
อ๋อโอเค ตั้งแต่พี่ชวนใช่ไหมผมก็รู้สึกว่า อ่า ตื่นเต้นนะครับ รู้สึกตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยไปงานจับมือ เพราะว่าเราเรายังไม่ใช่แฟนคลับของ บี เอ็น เค
เออ
นะครับ ยังไม่ได้ทำการบ้านเลย ยังไม่รู้ว่าน้องขมิ้นหรือ namsai เนี่ยคือใคร
แล้วก่อนมาจับมือรู้จักใครบ้าง
<laughs> ซึ่งอาจ อ่ารู้จักเชอปางครับ รู้จักเนยนะครับ รู้จักอ่าปั่นนะครับ เพราะว่า อ่าปั่นหน้าเหมือนฉลามใช่ไหม
<laughs>
เนยหน้าเหมือนกบนะครับ แล้วก็รู้จักครูแก้วอะไรเงี้ยครับ
อ่า
แล้วก็รู้จักพาขวัญด้วย
อ่า
นะครับ อ่า แล้วพอเราไปเนี่ย เราก็ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ย เราก็ทำการบ้านโดยการเราก็เปิดดูรูปน้องทั้งสองคนนะครับ
อ่า ขมิ้นนี่ก็อาจจะเพิ่งรู้จักแต่ว่า namsai เนี่ยพี่เมียงส่งรูปให้ดูบ่อย
ใช่ครับ ดูบ่อยแล้ว <laughs> พอเคยเห็นหน้าครับ แล้วก็
พอพี่เมียงหวีดบ่อยใช่ไหม
ถูกต้องครับ
<laughs> คือเป็น namsai กับขมิ้นนะครับ แล้วก็ให้เพชรไปจับมือ
ครับ
สองใบ
ทั้งคู่เลย
อืม
ครับ
อ่าคนแรกก่อนเข้าไป
ครับขมิ้นนะเพชรเข้าไปก็คือเพชรรู้สึกว่า เอ่อตอนแรกเราก็ตื่นเต้น แล้วก็พอเราไปเจอเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิม เพราะว่า น้องก็ น่ารักนะครับ น้องก็น่ารัก สวัสดีกันก่อน
อืม
สวัสดีนะครับ แล้วพอ
ยกมือไหว้เลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ย เราไม่ญาติดีอ่ะ
<laughs> อย่างนี้เลย สวัสดีครับอย่างเงี้ย
<laughs> เสียงนี้ได้ไหม
ใช่
สวัสดีครับ
กดเสียงต่ำก่อนเลย
<laughs> อ่าแล้วไงต่อ
อ่า แล้วก็พอเข้าไปปุ๊บก็จับมือกัน
แป๊บนึงนะ
จำได้ว่า น้องทำท่านี้ครับ น้องวางมือท่านี้
อืม
ผมก็ไปจับแบบนี้ ไม่ได้จับเลยซ้ำแล้วก็เอามือไปแตะ
อืม
มือไปแตะ แล้วก็คิดอยู่ว่า แล้วก็จะมีการ์ดสองคนยืนอยู่เป็นสตาฟนะครับ
อ่า
เราก็คิดอยู่ว่า พอเราเอามือบนแตะ เราจะเอานิ้วโป้งอะ <laughs> ไปจับได้ปะวะ
<laughs> คือทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะทำตัวยังไง
ใช่ ผมก็เลยแบบว่า เอานิ้วโป้งไปแตะแป๊บนึงแล้วคิดว่า มันบีบมือน้องได้ปะวะ แล้วผมก็เลยปล่อย <laughs> ผมเลยปล่อย ผมก็เลยแตะแต่ข้างบน แล้วก็คุย ผมก็ไม่รู้คุยอะไร ผมก็บอกน้องเขาว่า เออเนี่ย ผมมางานจับมือครั้งแรกนะครับ มาเพื่อขมิ้นเลยนะครับ ขมิ้นก็เลยแบบว่าดีใจ ขมิ้นก็ผมเห็นสายตาน้องเลยว่า จริงเหรอคะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ ก็แค่นั้น แล้วก็
สายตาดูดีใจมาก
ใช่ น้องก็ยิ้ม น้องก็ดีใจ เราก็ เราก็ยิ้มยิ้ม แล้วก็ น้องก็บอกว่า เอ่อ อ่า ไว้มาใหม่นะ อะไรแบบนี้นะครับ
อืม
เราก็โอเค เราก็ก่อน ก่อนกลับเราก็ไหว้เขาด้วย
<laughs> ทำไมญาติดีอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับแบบเนี้ยขอบคุณครับ
แล้วน้องไหว้ไหม
น้องก็ไหว้ <laughs> เราไหว้ไปแล้ว
น้องบอกน้องมีพูดไหมว่าพี่ไม่ต้องไหว้หนูอย่างเงี้ย
ขอบคุณครับ <laughs> น้องก็มึนๆผมก็ว่าอย่างเงี้ยครับแล้วก็เดินออกมาขนาดขนาดว่าการ์ดเปิดประตูให้ <laughs> ขอบคุณผมยังยกมือไหว้เลย
คือมารยาทดีไว้ก่อน
ใช่ ไม่ใช่ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกครับเออมันรู้สึกตื่นเต้น
อืม มันเขินๆใช่ไหม
พอเข้าไปเออมันก็รู้สึกว่า happy แต่ว่าในความ
อืม
happy ยัง ยังเฉยๆอยู่ยังเฉยๆอยู่เพราะว่า
อืม
เราลุ้นตอนจะไปเจอ namsai
อ๋อ
อ่า เรายังลุ้นตอนไปเจอ namsai เพราะว่า เราเปิดรูปใน ไอ จี แล้วเออ namsai แม่งน่ารักว่ะอะไรเงี้ยอ่าเราไม่เคยเจอตัวจริง
เอ้ ย
ไป รอพี่เมี่ยงพี่เมี่ยงออกมาปุ๊บ ก็ไปต่อแถวที่ namsai
อืม
นะครับรู้สึกว่า namsai ก็คนต่อแถว ยาวหน่อย นะครับแล้วก็ ก่อนที่จะเข้าไปเนี่ยก็รู้สึกตื่นเต้นกว่าเดิม นะครับตื่นเต้นกว่าเดิมใช่เพราะว่า
ตื่นเต้นกว่าเดิมกว่า
namsai ตาโต
ตัด <laughs> แพ้ทางแพ้ทาง
นะครับ <laughs> ยังไม่เห็น ใช่ใช่ namsai ตาโตนะครับพอเขาไปเห็นก็รู้สึกว่าเออน้องแบบ จำได้ว่าน้องทำมือทำมือทำมือยังไงวะทำมืออย่างนี้
อืม
เราก็เลยประกบข้างบน
อืม
นะครับแล้ว ในขณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยผมก็ เอาจริงผมพูดพูดเหมือนเดิมเลย
<laughs> พูดว่าอะไร
สวัสดีครับผมเพิ่งมางานจับมือครั้งแรกครับมาเพื่อ namsai เลย แล้วน้อง
คือถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วน้องได้ดู <laughs> คือแบบ
ผมขอโทษครับผมไม่รู้จะคุยอะไร
<laughs>
นะครับน้องก็เออน้องก็ดูดีใจเหมือนกันเลยครับน้องดีใจจริงเหรอคะอย่างเงี้ยแล้วในขณะที่เราคุยกันนะผมรู้สึกว่า namsai เนี่ยขยำมือผมไปหมด ผมทำมือไม่ถูกเลยผมก็เลยปล่อยปล่อยให้น้องขยำผมผมไม่กล้าขยำ อ่ะประมาณนี้แล้ว น้องก็บอกว่าอ่า อย่าลืมกลับมาเจอกันอีกนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็กลับ ครับ
ก็ประมาณนี้
แล้วหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เราเดินออกมาจากงานจับมือนะผมรู้สึกว่า มัน มันรู้สึก happy นะมันรู้สึก feel good
อ่า
feel good แปลกๆนะครับ
เหรอความรู้สึกมันเป็นยังไง
อ่า มันรู้สึกแบบว่า มันฟินนะ
ฟินเหรอ
ใช่มันดูแบบฟินฟิน happy อะ
อ๋อมัน
ทางทางที่แบบเออเราเราเพิ่งเจอเขาครั้งแรกอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่า น่าจะต้องมาซ้ำซะหน่อย
เอ้ย feel good ก็คือประมาณ feel good ใช่ไหม
ประมาณนั้นใช่ครับมัน feel good มัน happy เฉยเลยอะ
เหรอ
ทางทางที่เราแบบเออเรา
เราเฉยๆมากตอนแรก
ใช่เราเฉยๆมากเราไม่ได้ตั้งความหวังว่าเราจะมาอะไรเลยนะครับแต่ว่าเออพอมาเจอแม่งก็รู้สึก
อืม อืม
โอเคอะต้องมาซ้ำอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ใช่
แล้วเอ่อมุมมองของเราก่อนที่ก่อนที่จะมางานจับมืออะ มองคนที่มางานจับมืออะไรเงี้ย
มุมมองก่อน อ๋อก็ดู ก็ดูเอ่อเขาก็ชอบของเขาเนาะ
อืม
เออเราแบบเราไม่ได้สัมผัสแต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่า เขาติดใจอะไรกันอะไรเงี้ยกับว่ากลุ่มเกิร์ลกรุ๊ปอะไรเงี้ยจนจนมันได้มาสัมผัสตัวเองถึงว่า
อ๋อ มัน feel good
แม่ง ฟิน <laughs> แม่งฟินเนาะ
ฟินแบบนี้นี่เองฮะ
เออแบบฟินแบบจู่ๆก็ฟินนะครับฟินแบบว่า จู่ๆมันก็รู้สึกดีขึ้นมาเฉยรู้สึก happy อ่ะเออ
อืม
รู้สึกว่าเอนโดฟินหลั่ง <laughs> ประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยจู่ๆก็รู้รู้สึก feel good
อืม
ประมาณนั้นครับ
นี่นี่ขนาดแค่ใบเดียวแปดวินะ
<laughs>
แล้วถ้าแบบรวมบัตรห้าใบอะไรเงี้ย
โอ้ถ้างั้นเพชรว่าคงไม่มีอะไรจะพูดอ่ะ
เออ
มันเขินนะเขิน
เขิน
อืม
ใช่ใช่ครั้งแรกก็จะเขินๆหน่อย
ใช่
ก็คือสรุปก็คือ feel good
ครับใช่
เจียครั้งครั้งต่อไปถ้ามีก็อาจจะมาอีก
ชวนด้วย พรีเมียมครับ
<laughs> พรีเมียม
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังเกินคาดด้วยซ้ำ
โอเคเราพูดถึงคนที่ไม่เคยไปงานจับมือแล้วมองว่าแบบมันไร้สาระ
อืมผมรู้สึกว่าเอ่ออยากให้มาลองด้วยตัวเองนะเพราะว่าอย่างผมอย่างเงี้ยอาจจะแบบเออไม่ได้รู้สึกอะไรแต่พอมาลองมันก็รู้สึกว่ามันมันแบบว่ามันฟินอะเออมันฟินนะแบบว่ามันรู้สึกดีที่ได้ได้คุยแล้วมากกว่านั้นแม่งคือจับมืออะ
อืม อืม
เออจับมือกับคนที่เราแบบเห็นเห็นแบบว่าเห็นมีคนตามเยอะๆมีแบบ
ก็ประมาณดาราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ
เออน้อง อ่าประมาณนั้นใช่
มันรู้สึกพิเศษ
แล้วมันรู้สึกแบบว่าเชื่อแบบ face to face อย่างเงี้ย
เออ
เออ
ขนาดมีชิลมีอะไรกันมี
ใช่ใช่มีชิลแต่เราก็ใส่แมสนะเออ
อืม
เขาก็ไม่เห็นเราหรอก
เออ
<laughs> ประมาณนั้นครับ
โอเคครับ
ต้องไปลองต้องไปลอง
ครับก็คือก็ความชอบส่วนตัวของแต่ละคนก็อยากให้ให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วกัน
ถูกต้องครับใช่
เนาะเพราะว่าแต่ละคนก็มีความชอบส่วนตัวของแต่ละคนอยู่แล้ว
ครับ
ครับแล้วก็ผมเชื่อว่าแต่ละคนมันมี limit ของตัวเองในการตามวงในการเปย์อะไรต่างๆเนี่ย
อ่าแล้วพี่มี
แต่ว่า
limit ไหม
มีมีครับ <laughs> ถ้าบ้านรวยก็ใส่สุดตัวเหมือนกัน
<laughs>
<laughs> ถ้าบ้านรวยนี่ namsai ต้องติดเซมครับผม <laughs> โอเคครับผมครับ
ขอบคุณครับผม